คำพูดที่แอฟพูดใส่นนกุลเวลาโกรธ สุภาพจนกลายเป็นตำนาน คนโดนโกรธยังไม่รู้เลยว่าโกรธ ช่วงนี้ใครที่เชียร์คู่ของแอฟทักษอรและนนกุลมีอันต้องยิ้มร่า เพราะที่ผ่านมาความสัมพันธ์ทั้งคู่ยิ่งชัดเจนมากสุดๆค่ะ และล่าสุดนะคะแอฟและนนกุลก็ได้ออกมาไลฟ์คู่กันบน TikTok เผยให้เห็นโมเมนต์ฟินๆน่ารักน่ารักที่ทำเอาใจฟูมากๆ โดยมีช่วงหนึ่งที่นนกุลบอกว่าปกติตนจะไลฟ์คนเดียว แต่นี่เป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียวที่จะมาไลฟ์คู่กัน ซึ่งแอฟก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องหน้าก็ไลฟ์คู่ก็ได้ นอกจากนี้ค่ะนนกุลยังบอกว่าบางครั้งแอฟก็เรียกนนกุลว่าคุณบ้าง แต่จะเป็นคุณแบบไม่จริงจัง เหมือนเล่นกันขำๆ แอฟจึงถามกลับไปว่าเหรอ และอธิบายต่อว่าหากแอฟเริ่มเรียกนนกุลว่าคุณ แปลว่าแอฟไม่ค่อยแฮปปี้แล้ว ถ้าเกิดแอฟอารมณ์ดีจะเรียกชื่อ ถ้าอารมณ์ไม่ดีจะเรียกคุณ นี่แสดงว่านนกุลไม่รู้สึกตัวเลยหรอ ซึ่งนนกุลเองก็ไม่รู้มาก่อนว่าการเรียกคุณของแอฟแปลว่าโกรธ นึกว่าเป็นการเรียกกันแบบน่ารักน่ารัก ฟังแล้วมันดูไพเราะ นึกว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษ
เขาบอกว่าไม่อยากให้ผมเรียกพี่ว่าพี่
เรียกอะไรคะ
เขาบอกว่าอยากให้เรียกว่า แอฟเฉย
อ่า <laughs> มันชินไปแล้วอะค่ะ
ๆใช่ใช่มันชินไปแล้วมันชินไปแล้ว
มันชินไปแล้วอะค่ะ
คือถ้าอยู่ๆวันนี้ผมมาเรียก
นี่เราก็เรียกกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกว่า
ใช่ใช่ใช่ จริงๆแต่วันแรก ที่รู้จักกันพี่ก็เรียกตัวเองว่าแอฟเฉยๆเลยเนาะใช่ไหมอืม
อืม แอฟก็เรียกอย่างนี้กับทุกคนค่ะ
ใช่ใช่
อะไร อะไรเอาเหรอ เอาเราพูดความจริง เรียกคุณค่ะ
อืมจริงๆจริงๆคุณแอฟอันนั้นผมว่าไม่ยิ่งหนักเหรอ
เรียกคุณแอฟสิ
ใช่ไหมครับคุณอย่างเงี้ยเหรอแต่ว่าคุณทำอะไรอยู่ครับอย่างเงี้ยเหรอ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะจักจี้แล้วถ้าเกิดผมเรียกชื่อพี่เฉยๆแบบแอฟทำอะไรอยู่ครับเฮ้ ดูหน้า ดูหน้าดูหน้าพี่เขาพี่เขาก็ไม่ชินเหมือนกัน
เรียกคุณเฉยๆค่ะ
ไม่แต่ว่าจริงๆพี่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 ก็เรียกผมคุณบ้างเนาะเป็นจังหวะนะบางบางจังหวะพี่ก็เรียก
เรียกพี่
ผมคุณบ้างใช่ไหมมีมีบ้างอะแต่ว่าเป็นคุณแบบคุณแนวแบบ ไม่จริงจังมากอะแบบว่าใช่ไหมแบบโจ๊กๆนิดนึง
แบบน่ะ เหรอ
คุณจะทานอะไรล่ะคะอะไรเงี้ยใช่ไหม
อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ไม่จริงจังถ้าเริ่มเรียกคุณแปลว่าเริ่ม
เริ่มดุเงี้ยเหรอ
เริ่มไม่ค่อย happy แล้วนี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ย
ไม่รู้ แย่แล้วเราหาเรื่องใส่ตัวกันทำไม
อ้าวจริงถ้าถ้าเกิดอารมณ์ดีก็จะเรียกชื่อ
อ๋อเหรอ
ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็จะเรียกคุณ
ขอบคุณมากครับทุกคนที่ทำให้ผมได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้
นี่แปลว่าเขาไม่เคยรู้สึกตัวเลยนะคะ ไม่เคยเก็ตเลยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ได้ไงผมก็เรียกว่าเออแบบน่ารักน่ารักเรียกแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เอานี่ไงคุณชานนท์ไงเออคุณชานนท์
อืมโอเคอ่ะถ้าถ้าคุณชานนท์แปลว่าไม่ได้โกรธค่ะแต่ถ้าคุณเฉยๆแปลว่าคุณต้องทำอะไรผิดคุณต้องคิดได้แล้ว
เห็นไหมคุณชานนท์ เหรอผมฟังแล้วมันดูไพเราะอะผมก็เลย ก็เลยไม่นึกว่าโกรธนึกว่าแบบอารมณ์ดีเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ